สวัสดีค่ะ พี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ก็จะพาไปรับของฟรีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าของฟรีที่พี่จะพาไปรับคือแมปไหนและคืออะไรนะคะ
Robux หมด Robux หมดเหรอ ตั้งนี่เลย ร้านนารุช็อป ร้านเติมเกม Roblox อันดับต้นๆของเมืองไทย บริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม หรือบริการกดผลกด game pass ทำหมัดหาดาบและรับฟาร์ม map Blox Fruits หรืออยากได้ไก่ตันไปขิงไปเลือกกันเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
แมปที่พี่จะพาไปรับของนะคะ ก็คือแมปนี้นั่นเองนะคะ แต่ว่าเรายังเข้าไม่ได้นะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องไปเข้ากลุ่มของเขาก่อนนะคะ ต้องเข้ากลุ่มนี้ก่อนนะคะ มาถึงจะเข้าในแมปได้นะคะ เดี๋ยวพี่จะเอาลิงก์วางไว้ให้ใต้แมปนะคะ กดจอยกลุ่มเลยนะคะ จากนั้นก็ลีน่านะคะ อ่า คราวนี้เราก็จะเข้าได้แล้วนะคะ ไปกันเลย อ่า ตอนนี้เราได้เข้ามาในแมปแล้วนะคะมันจะหันหน้าไปไหนเนี่ย เราจะต้องไปหาที่ถ่ายรูปนั่นเองนะคะ นู่นข้ามตรงนี้ไปเลยนะคะ โอ้ ตรงนี้กระโดดได้ด้วย เด้งดึง <laughs> นี่ ขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้คือที่ถ่ายรูปนั่นเองนะคะ สาม สอง หนึ่ง ยิ้มชึบ อันนี้คือของชิ้นแรกที่เราได้รับนะคะ ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเรามีของชิ้นต่อไปนะคะ ต่อไปให้เราลงมานะคะ แล้วก็ไปนั่งรถไฟเหาะกันนะคะ นี่มีบันไดขึ้น ขึ้นไปเลย คนข้างหน้าก็น่าจะมาทำรับของฟรีหมดแล้วแน่ๆเลยเราก็รอนะคะ รอรถไฟที่จะมานะคะ เหมือนเห็นอยู่ไกลๆว่ากำลังจะมาเนาะ มาแล้วทุกคน รถมาแล้ว เย้ ไปไปนั่งกัน โห นั่งแรงมากนะคะ และนี่นะคะก็คือของชิ้นที่สองที่เราได้รับนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเราไปดูของฟรีสองชิ้นที่เราได้รับกันเมื่อกี้กันนะคะ และนี่นะคะก็คือของทั้งสองชิ้นนะที่เราได้รับนะคะ เป็นสีทองเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเหมือนเอ่อ เอ่อเว็บแคมหรือเปล่านะ หรือว่าแบบ เอ่อ กล้องนะคะ อยู่บนหัวนะ อันนี้เนาะ สีทอง แล้วก็อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ น่าจะเป็นแฟลชหรือเปล่า เดี๋ยวไปลองใส่กันดูนะคะ และนี่นะคะก็คือของทั้งสองชิ้นที่เราได้รับนะคะ นี่นะคะ เป็นกล้องนะคะ เป็นกล้องน่าจะเป็นกล้อง GoPro หรือเปล่านะ และอันนี้ก็น่าจะเป็นแฟลชไฟนะคะ พี่แต่งตัวเป็นสีทองให้เข้ากับธีมของที่ได้รับเป็นสีทองเลยนะคะ อ่ะ นี่นะคะ ดูใกล้ๆนะคะ ก็จะมี มีสายนะคะ เหมือนว่าที่คาดผมอะไรเงี้ย แล้วก็มีกล้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เอาเป็นว่ามันคือแฟลชแล้วกันนะ และนี่นะคะก็เป็นไอเทมฟรีนะคะ ที่เป็นสีทองเลยนะคะ สีโกลเด้นนะคะ ก็รับกันง่ายๆเลยนะคะ อย่าลืมมารับกันนะคะ ก็วิธีรับนะคะ ก็ทำตามคลิปเลย อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วย คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า